สวัสดีค่ะพบชาเจน่ค่ะวันนี้มาเล่นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะวันนี้เรามาเป็นนักดับเพลิงแม่ไปเลยกันเลย วันนี้อยู่ในเซตเกมแล้ว นะคนนี้ดู ก็จอดนี่ไง อยากมีคนทำร้ายเรานะ ไม่มีคนเลย ปกติดีนะ แต่ว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่มีไม่เห็น แต่ไม่เห็น ไป เนี่ย ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ไฟไหม้ตอนนี้แกะค่ะฉุกเฉินไฟไหม้ทั่วบ้าน เราก็ต้องไปช่วยเขาแล้วค่ะ ช่วย ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ เอา โอ้ my god เดี๋ยวนะ จะแข่งกับฉันเหรอ กระเด็นไป กระเด็นไปอ่ะ ไปกิน ตักเกอร์ วันนี้ ตุยแล้วค่ะ ขอโทษจริงๆ อะไร อะไรกดเหตุฉุกเฉินอะไรคะ ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ขึ้นไปแอปปอร์ตเหรอ แล้วมาแล้วมาแล้วมา คนอย่างฉันไม่ได้คิดอะไร แต่ไม่ยุ่นกับฉันเลยหรอก วันไหนก็ไม่ยุ่น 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 วันนี้ก็ไม่ยุ่น วันไหนก็ไม่ยุ่น ตัวเองตื่นก่อนเถอะ วันไหนก็ไม่ยุ่น แค่คนเดียวแหละ วันไหนเธอก็ไม่ยุ่น ทำฉันก่อน โกรธก็โกรธแค้นก็แค้น ฉันเป็นหลบ ตำรวจจะมาแก้แค้นทำอะไรได้แก โลนศพอยู่นั่นนะ เอือด ได้ดู เข้าใจแล้วจ้ะ ฉันรับผิดชอบแล้ว เฮ้รับข้าวไหมเอาไปขายทั่วบ้านเลย อ้าวทีนี้จะทำยังไงเอาไปขายทั่วบ้าน เฮ้รับข้าวเถอะเอาไปขายทั่วเลย ทั่ว อย่าบอกไม่ทั่ว แค่ไม่ไงครับเนี่ย น่ากลัวมาก แต่ผมไม่ เลี้ยงหมาแมวไม่รู้สึกเลยเลย ก็แล้วจะตาย ปักเก้ปักเก้ปักเก้เก้เก้ บอยพี่เอา น่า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  ปูปูปูปั๊ม เนี่ยก็ต้องมากินนี้แหละ แต่ไม่พอกินอีก